คนมีโซ่
ไม่เอาพร้อมกันเด้อ
ไปจังไดมาจังได
<laughs>
จังเขาไปยากก็คือคุณมีได้เสีย
เสียงเสียงผู้ใดเนาะนั่นคือคือเสียงเส้นน้อยแท้
แม่
ว่า
แม่ตัว
หาเนี่ยหาเนี่ย
ว่า เอาเอาเดี๋ยวถ่ายเส้นหน่อยจักหน่อยสนะครับผม
ไปไปถามไปที่ป้องมีไก่
<laughs> เออ เอาเส้นน้อยมาผู้เดียวบ่ครับอ่าใจบุญครับอ่า บุญพระรวยบ่มานำบ่
บ่
อ๋อ เอาเอาเส้นน้อยตั้งสนะเส้นน้อยครับตั้งเลย เอาแล้วแล้วเราไปครับผมเส้นน้อยแล้วยัง
แล้วแล้วแล้วพร้อมแล้ว
ว่าอ๋อ ครับโอเค อุ้ยลมแห้งแห้งอยู่พี่แหม
อันนี้จะร่มมาปิดบ้านกัน
ว่า โอ้
ต้องการร่ม
โอ้ยอายุหันกับเปิดพัดลมเนาะอันนี้ลมธรรมชาตินี่นี่ <laughs> เออ เอาบานี้พระอาจารย์ครับผมนมัสการอีกรอบนึงครับผม
มาเจอพ่อ มาจากไหนล่ะ ถึงไกลก็อยู่ใกล้กันบ่
บ่ ผมเห็นในในเฟซวัดไหมครับพระอาจารย์เขาเจ้ามาขนอีหยังเอารถสิบล้อมาขนหยังอยู่ในวัดเนาะพระอาจารย์
ว่า โอ้คนหิน
ขนหินบ่
อ่า
อันเพิ่นมาขนเอาหรือเพิ่นขนมาให้จังไหนครับ
เอาคนมาให้ตัวคนเมาเพิ่นคนหินไม่เฮาแต่เพิ่นเอาไปกระดาษเข้าไป
โอ้เพิ่นขนหินมาให้เฮาแต่ว่าเอากระดาษเฮาไป
เออกระดาษเห็นที่ไร
โอ้
สามสิบใบใบนี่ละ
<laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังดอกครับพระอาจารย์กระดาษพระอาจารย์หลายอยู่ <laughs>
ว่าที่ผมว่าเลยนะ
สี่สิบหกอ่าด้านใต้ทั้งทิศใต้กุฏิบ่ครับ
เออกระที่ผมมองกันที่ทุกวันนั้น ห้องน้ำเก้าอ่ะทุกห้องน้ำตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ล้างล้างโบสถ์อีกไปนะ
อืม หลังโบสถ์ ด้านหลังโบสถ์เอาด้านหลังโบสถ์กับถมต่ออีกบ่
เออที่เขาเพียงกันเพียงกันนั่นเองกับกับผมตีไม่
โอ้ยเฮ็ดเพียงกันไหลบ่มีหม่องน้ำไหลดิครับ
เอา แต่เบิ้งก็สิก็ สิเฮ็ดมันพอเจมันไหลออกต้นบกกูนะ
อ๋อ <laughs> เอา ก็ไหลออกทางไหนก็ได้ครับพระอาจารย์แต่ว่าอย่าให้มันท่วมกุฏินะ
เพราะว่านี่เพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วอัน กำแพงก็มาเฮ็ดแล้วเมื่อเนี่ย
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้เริ่มเทเทคานแม่นบ่ครับมื้อนี้
เออเริ่มขุดสิเทข้านแล้ว
ครับผม พอเหล็กเพิ่นก็มัดไว้แต่หลายมื้อแล้วเนาะ เอาบาดนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะอยู่นี่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมอ่าเฮ็ดกำแพงน้ำอยู่ครับผู้ละนิดผู้ละหน่อยตามกำลังศรัทธาล่ะเดี๋ยวกลับไปผมก็จังค่อยสิไปจดซื้อเพิ่นลงไว้ให้
มาสาธุสาธุ
ครับผมแต่ว่าจังไดพระอาจารย์เตรียมไว้นั้นไว้น้ำในเด้อครับ
อะไร
ไอแนวเขียนไหมครับ ไอสีบอกฮืออหย่างที่เขียนเขียนเป็นช่องเป็นช่องไหมลงลงซื้อไปให้เพิ่นไหม
นี่จิกก็ได้หรอก
โอ้ยเมจิกจังไดมันจริงกันลบข้าวเดียวท่านตัวครับ
เนาะไม่จิกรุ่นนี้พิเศษเนาะ
ไอเขียนเทียนที่กำแพงไหมครับพระอาจารย์
เข้าใจแล้วเขียนซื้อ้
โอ
เนาะ
<laughs> บาดนี้มี เอฟ ซี ทางไกลครับ จากอังกฤษมั่งเพิ่นถามมา
ว่า
เพิ่นว่ามีมีใบอนุโมทนาบุญบ่ว่าสั่นเพิ่นอยากเพิ่น
มี
เพิ่นอยากได้ไปเป็น
พระพระอาจารย์มีครบเหมือน
มีครบอยู่มันบ่
เออมีฮอดที่อยู่วัด้
โอ
ไปกับพระมีฮอดที่อยู่วัดบ้านเป็นนี่เป็นของวัดไปเลยก็เลยไปซื้อเอาดิ
ครับผมโอ้ผมก็ว่าอยู่ผมว่า ผมบอกเพิ่นไปว่า ตอนแรกผมบ่ฮู้ว่ามี ผมก็บอกเพิ่นไปว่าอุ้ยมันมันสิต้องไปสั่งพิมพ์สั่งหยังมาแล้วก็มาเขียนจังซี่แหมแต่ว่าพระอาจารย์มีอยู่เนาะ
บ่โอ้พระอาจารย์นี่มันเป็นเลมเลมเพราะว่าเลมมันเป็นชื่อวัดบ้านเป็นตั้งวัดบ้านเขาเป็นบ้านเขาเลยนะ
ครับผมแมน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 ครับแบบนั้นล่ะ
ถ้าออกจากวัดบ้านเขาก็สิมีซื้อมีรถบ่บ่ได้ไปซื้อมาเล่มละสำนั้นเล่มละสำนี้
ครับ
อันนั้นอันนั้นสิบ่มีบ่มีซื้อหมู่บ้านเฮามันบ่ล่ะ
ครับผม นั่นล่ะเพิ่นอยากได้จังซั่นล่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายหม่องหลายบอนเพิ่นอยากได้เป็นที่ระลึกนะไว้ถ้าระลึกไว้
ไอ้อย่างนั้นบ่ได้ว่าพระอาจารย์บ่ได้ว่า
นึกถึงบุญ ครับบัดยามเพิ่นมาเห็นเพิ่นโอ้ยเพิ่นก็สิมีความสุขเนาะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหม่องนั้นหม่องนี้คิดย้อนหลังฮอดบุญฮอดทานเพิ่นได้จังซี่นะหาลางเทื่อหาผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดมาหลายหม่องเพิ่นก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นเฮ็ดมาไสแหน่จังซี่แหม
อ่า อ่า อืม
ครับ เอาจังไดก็เดี๋ยวกลับไปพุ่นล่ะผมก็จังค่อยสิไปเบิ่งแล้วก็สิได้เขียนให้เพิ่นครับ
อืมได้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 
ครับบัดนี้พระอาจารย์บัดนี้โง่มาหาแนวทางตัวเลขนี่บัดนี้
แต่ว่าแค่นี้
บ่บ่ดีครับ ครับ
ยังมียังอีกบ่เนี่ย
หนูยเนาะหลังจากที่ให้เก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้ากับห้าหกไว้แล้วนี่ มีความคืบหน้าบ่ครับเมื่อคืนนี่เพราะว่าขึ้นขึ้นแรกที่มานั่นคือ เพิ่นเอาตัวเลขมาให้จะเป็นหนึ่งสี่กับคล้ายๆกับ จะเป็นหนึ่งเก้าถ้าว่าว่าหนึ่งเก้ากับคล้ายๆจะเป็นหนึ่งสี่แม่นบ่ล่ะครับ ก็เลยเขียนไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าไปเลยนะร่วมกันไปโลดจังสินะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อขึ้นก่อนนั่นที่พระอาจารย์ว่า ฝันเห็นรถนั่นแหละแต่ว่ามีเลขมีแต่เลขห้าหกนั่นแหม
โอ้ยนั่นซื้อว่าบ้านบ่ท่านได้เรียกว่าเรียกกันนั่นน่ะฝันได้ซื้อ
แมนแมนแมนครับอันนั้นฝันซื่อๆเนาะ
ผมนี่มันมักไปแล้ว
เอ้า คือว่าเพิ่นอยู่อยู่สนะผู้หญิงนะคือว่าว่าได้ไปนั่งฟ้าสองคนน่ะ
กลับแล้ว มันว่าวันที่เก้าสิบเจ็ดสิมาหาเด้อจ้าว่าซั่น
ฮะวันที่เท่าไหร่ก่อนครับ
ที่เก้าสิบเจ็ดวันที่เจ็ดสิบเก้า
วันที่เก้าสิบเจ็ดวันที่เจ็ดสิบเก้าจะมาใหม่
เออเพิ่นว่ามันก็เพิ่นก็ไปรอรถนี่บ่เลย
โอ้ย ปฏิทินใดเนาะบาทนี้เนาะ
วันที่เจ็ดกับเก้า เข้าใจบ่
ครับ
วันที่เจ็ดกับเก้าสิมาใหม่ แล้วก็สิมาวันที่เก้ากับกับเจ็ดก็สิมาใหม่
อ๋อ
โอ้เขาว่าสองเที่ยซ้ำนี่เขาก็เลยเมื่อ
ครับ
รถเมื่อ
วันที่เจ็ดกับเก้า
อืม
หรือวันที่เก้ากับเจ็ดจะมาใหม่
เออเขาว่าเป็นสันเนาะ
อืม เว้าเป็นปริศนาอีกตัวนี้ไหม แม่นบ่ครับ
อืม เดี๋ยวสิว่างเลยแต่เพิ่นว่างสั่นแล้วก็ว่างสั่นเขาก็ไป
บาดนี้พระอาจารย์ มีความคิดเห็นเป็นประการใดเนาะบาดนี้ถ้าว่าจังซี่เนาะ
ไก่จักแล้วว่ากระจายกับบ่ฮู้จักเองความคิดเห็น เขาก็ว่าจังซั่นเนาะ
วันที่เก้ากับเจ็ดจะมาไหมวันที่เจ็ดกับเก้าจะมาไหม
อืม เขาว่าจังซั่นก็ไป
อืม
อันเบ้าเบ้าคุณครูนี่ผู้นึงเว้าวันที่ว่าว่าวันที่เก้ากับเจ็ดสิมาใหม่น่ะอีกผู้นึงก็ได้ว่าวันที่เจ็ดกับเก้าสิมาใหม่น่ะ
โอ้ สองคนเว้าบ่คือกัน
เออสิมาน้ำกัดสองคนนั่นน่ะ
ครับผม
นี่เราเราก็ไปคนเดียว
ครับผม
นี่เราเราก็ไปคนเดียว
เอาละบาทนี้แม่นแล้วครับพระอาจารย์ ผมแปลออกแล้วครับ
แม่
<laughs> ตีตีทันทีที่บาทนี้ <laughs> กับเก้าถ้ากับเก้านี่มันต้องเป็นหกนี่ครับอาจารย์
จักแล้วไอ้ผมหูจักว่าแต่ผมหูจักใช่ไหม
เก้าหกเจ็ดไปซะแล้วบาทนี้กับเก้ากับหกเนาะต้องวดว่างหันกันยังว่าหนึ่งหก กับคอนเดอร์เนาะกลายเป็นหนึ่งเก้าหกเนาะ
อ๋อ
เอ พระอาจารย์บ่แปลจักหน่อยแน่บ่ครับตามความคิดเห็นของพระอาจารย์ครับ
บ่ บ่บ่บ่ ผมมีความคิดอย่างไรมันมันคิดตลอด แต่ความเคยได้ยินนี่นะว่าสนุก
อ๋อ เรียกว่าจะให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเอาบ่ครับ
เมื่อในวันที่ไหน
มื้อนี้วันที่ห้าครับผม
วันที่เจ็ดผู้แรกว่าวันที่เจ็ดเก้ามาใหม่
ครับหรือว่าจะล่อไปก่อนครับ
คนที่สองว่าวันที่เก้ากับเจ็ดที่มาใหม่
ครับ
ยังงงอยู่มันมันหมายความว่าอย่างไร
คนแรกว่าวันที่เจ็ดกับเก้า
วันที่เจ็ด ที่มาใหม่
คนที่ ครับคนที่สองว่าเก้ากับเจ็ดสิมาใหม่
อ่า
แต่ว่าก็เป็นเลขตัวเดียวกันอยู่ครับผม
อ๋อยังไปตีตะเลขกันไหมว่าวันที่วันที่
อ๋อ โอ
โอ้
้
พอพอพอตอนจะเลขอย่างเดียววันนี้ว่าวันที่
โอ้ย เนาะก็ต้องอืมก็ต้องมีจักหน้อยแน่แหละครับ
ตอนนี้ให้ความคิดว่าเนี่ยผู้นึงสิมาวันที่เจ็ดบ่ผู้นึงสิมาวันที่เก้าบ่ทีนี้แต่ว่าใจใจมันนะ
อ๋อ
จะไปพูดว่ากันแต่นี่เลย
ครับผม
แต่ตอนนั้นนี่
เอาจังสี่ก็ได้ครับก็สั่นค่ะรอฟังวันที่เจ็ดกับวันที่เก้าแม่นบ่ครับ
แล้วก็เท่านั้นแล้ว ตั้งตั้งเขามากก็คือเป็นที่แมนตัวคนตัวบัด
อืม ถ้าบ่มาก็น่าจะจบแล้ว เอาเดี๋ยวคิดว่าเพิ่นน่าจะมาอีกอยู่ดอกครับแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาใหม่ นะครับ บัดนี้พระอาจารย์ เอาเดี๋ยวนี้เศร้าเรื่องตัวเลขไว้ซะก่อนครับบัดนี้ คือว่า พระอาจารย์นั้นพระมหา กลางป่ามาฉันเพลนำบ่ครับมื้อนี้เพิ่นกลับไปแล้วไป
กลับแล้วคนมีงาน
อืม อันนี้คือคือม่นเพิ่นมาแม่นบ่ครับทาง เอฟ ซี ม่นเพิ่นมาบ่ครับหรือจังได
โบยคนที่เวลา มาหานะบัดนี้พอดีน้องแม่ที่อยู่คนละคนนั้นมาพอดี
อุดร ครับ
ก็เลยว่าทุกคนฟังก็เลยบัดนี้ก็แม่ก็เลยเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเพศมาหามาถวายนะ
ครับผม อืม โอ้เพิ่นมาฮอด มาเยี่ยมมายามพระอาจารย์ฮอดหม่องฮอดบ่อนบัดนี้ เพิ่นบ่มีหยังฝากไว้ให้คนมีโชคแหน่บ่ครับ
มีอยู่
<laughs> นั่น
เดี๋ยวเจอกันหน้าว่าแต่เพิ่นว่า
เดี๋ยวเจอกันนะ
ว่ามีอยู่
มีแต่คำเว้าบ่ครับฝากไว้ <laughs> แนวอยากได้บ่บ่เอาไว้ให้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
บ่บ่ทันได้
โอ้บ่ทันได้บ่ครับ
เออ
อ๋อ
คุณนะครับขึ้นมาจากคุณละพระอาจารย์ที่เขาไปหาเพิ่นอยู่
ครับ
เพราะว่าตอนเพิ่นมีงานศพอยู่เพิ่นแล้วก็อยากไปแต่นี่เพิ่น
ครับ
เพิ่นเฝ้าเนี่ยนะเมื่อเพราะว่างานศพเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเลยตอนแล้วเพิ่นก็เลยนั่งคุยเพิ่นจะก็เลย กลับที่จริงกัน แต่ที่แม่นั่นครับมันไม่มีงานนั่นก็สิแม่นพุ่นละตอนแรกที่มันแรกหางแรกพุ่นละ
ครับผม อ๋อ เพิ่นก็มีแต่คำเว้าเนาะฝากไว้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ
อืม
แต่ว่าที่เด็ดนั่นยังบ่ได้
อืม
อ๋อเอากะสั้นกะ
ที่ต้องพาคนนี่นะ
ครับ
อันที่มาให้ที่มาบอกที่วัดเพิ่นบ่ให้ดิ
ครับผม
ต้องไปอยู่วัดเพิ่นดิ
อืมต้องไปถึง ต้องไปให้ถึง
โอ้ยว่าเมื่อสามตัวนี่เสียใจด้วย
โอ้ เอาบ่เป็นหยังครับ
ได้เพิ่นเพิ่นเกิดตั้งแต่นี้ไปแล้วเพิ่นก็บ่นี่
ครับ
สำหรับผู้นี้นี่นี่
ครับผม
ไปวัดคนนี้คนนึงเด้อแม่นะ
ครับ
บอกเพิ่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อผมก็กลับแล้วล่ะสันเดี๋ยวก็จังค่อยผมก็จะไปครับอ่าพระอาจารย์อยู่ดอกไปหาเพิ่นเนาะ
โอ้ยตอนรับคนเนาะ รับมากเลย
<laughs> คือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
เอาให้เพิ่นเอาอันนี้มาให้
ครับ
อืมเพิ่นเอามากองไว้นี่แหละ
อ๋อน่าจะหมดแล้วนะครับอันนั้นก็ได้
ฮะ
หมดแล้วดิอันที่ว่าสามสิบเสียมาใหม่นี่
โอ้ หมดตำนี้แล้วผมมีเราที่มีหมดที่บาท
ครับอ่าทั้งหมดสิมีอยู่ไอ้ที่ผมเอาไปรอบที่แล้วนะมีสี่สิบเก้าว่าซั่นนับจังใดก็ได้สี่สิบเก้านับสามรอบก็ได้สี่สิบเก้าว่าซั่นอันน้องสาวว่า
เอามากับหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่สี่เก้าหนึ่งเรื่องนี่
โอ้แม่นอีหลีตัวละครับอาจารย์
รู้เรียกว่ากันบ่เลี้ยงนี่
<laughs> เอ้าแม่นอีหลีตัวล่ะ เอาตอนแรกว่าขึ้นมามีห้าสิบอันสันดิ บัดนี้นับจังไดก็ได้สี่เก้าแหม
ตักแล้วแสดงว่าเพราะว่าบอกเพิ่นว่าเอามาหาสิบกันด้วยว่าซั่นดอกเพิ่น เพราะว่าพระอาจารย์ก็ไม่นับหรอกเพิ่นเอามาให้ก็ได้จับได้กับมาโลด
ครับ บาทนี้เพิ่นเอามาให้อีกสามสิบเป็นบ่ครับ
ตักคนได้นับด้วยกันอีกก็ได้
บ่ กากาเบื้องแล้วน่าจะหมดแล้วล่ะเพราะว่าที่ผมบ่ทันได้อ่านไลน์ก็มีอีกหลาย เอฟ ซี หลายคนอยู่เพิ่นสั่งไว้บ่ทันได้บ่ทันได้อ่านไลน์เพิ่นน่ะนะ ที่อ่านแล้วนี่ ก็ให้ว่าประมาณการแล้วมันสิเหลืออยู่ประมาณสิบนะครับแต่ว่าถ้าไปไล่เช็คเบื้องไล่อีกก็น่าจะเต็มพอดี
ถ้าเดี๋ยวรุ่นนี้บ่ต้องโอ้ต้องรอ
ครับ ให้ว่า
พวกเฮ็ดจะเสียดิ
ครับให้ว่ามหาลาภปราบไพรีนี่คือหมดแค่นี้เนาะ
เมื่อกี้นี่
ครับผม
แม่นนี่ก็จะแม่นแม่นแม่นรุ่นอื่นก็จะแม่น
ครับผม
แต่ว่ารุ่นนี้มันมี
อืม
อันนี้ก็บอกเพิ่นนั่น ว่ามาให้แน่มาให้แน่ที่แรกเพิ่นว่าสิบอกให้สุดตัว
ครับ
หรือว่าว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากได้มาให้ผมก่อนว่าซั่นดอก
ครับ
ผมเปลี่ยนกำแพงอยู่ว่าซั่นดอกเพิ่นก็เลยเอามาให้
ครับผม
ให้ตอนนั้นตัว
ครับ เอาจังไดกะเดี๋ยวกลับไปกะจังค่อยว่ากันเนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ
ขากลับมาเป็นตุ๊กตานั่งนั่งอยู่บ่
ตุ๊กตา
หน้ารถ
ตุ๊กตาตุ๊กตาบ่มีครับผมมีแต่กระเป๋าเสื้อผ้าล่ะครับ
ว่าเออเอาแต่
<laughs> เอาจังสั้นกันสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่นะครับเส้นน้อยเพิ่นมีหยังมาเนาะคือมีแท้
โอ้ยบ่มีหยังอะต้องฟังเวลา
<laughs> เอาโอเคครับผมก็สั้นมื้อนี้รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ
อ่าสาธุสาธุ
ครับผม